3 เคล็ดลับฝ้าจางหน้าใสจากผู้ใช้จริงนะคะ วันนี้เป็นรีวิวฝ้าจางค่ะ จากเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนี้เอง ก่อนอื่นต้องบอกว่าลูกค้าท่านนี้มีฝ้าอยู่นะคะ แต่ผ่านไป 1 เดือนวันนี้ค่ะ เริ่มต้นเดือนเมษายนด้วยสิ่งดีๆ มารีวิวกันเลยว่าฝ้าจางแล้ว หน้าใสแล้วด้วย ผิวดีขึ้นมาก รวมไปถึงเจอใครใครก็ทักนะคะ ว่าผิวดีขึ้นมากจริงๆ แล้ววันนี้เราเลยมาสรุปค่ะว่าลูกค้าท่านนี้มีเคล็ดลับอะไรดีๆ หรือว่าทำอะไรบ้างให้ฝ้าจางลงได้ในเวลา 1 เดือน กับเคสนี้เคสจริงเลยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย เริ่มต้นเดือนด้วยสิ่งดีๆกัน ทั้งผิวสวย สุขภาพดี แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับออเดอร์ซื้อซ้ำด้วย ขอเท้าความไปก่อน เล่าประวัติเดิมก็คือ ลูกค้าท่านนี้ทักเข้ามาเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ โดยที่ว่ามีปัญหาเรื่องของฝ้านะคะ เป็นไม่มาก ไม่ได้เป็นเยอะ ไม่ได้เป็นลึก แต่สิ่งที่มีก็คือหน้าไม่ใส หมองคล้ำค่ะ ลูกค้าทำอะไรบ้าง วันนี้นะคะ กลับมาแล้ว 1 เมษายน กลับมาสั่งซื้อเพิ่ม เซรั่มเพิ่มไปเลย 2 ขวด สบู่อีก 5 ก้อนนะคะ มารีวิวว่าผิวพี่ดีขึ้นมาก ผิวหน้าดีขึ้นใสขึ้น แล้วเพื่อนที่ทำงานเนี่ยทักเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงจริงๆ ผิวดีขึ้นมากจริงๆ ค่ะ สิ่งที่เกดจะมารีวิวตรงนี้นะคะ เคล็ดลับต้องมีค่ะ ถึงจะให้เห็นผล ไม่งั้นใช้อะไรมาหลายสิ่งหลายอย่าง บางทียังไม่เกิดผลกับตัวเอง นั่นเพราะอะไร วันนี้ลองดูเลย ลูกค้าท่านนี้มีเคล็ดลับ 3 อย่างนี้ที่ปฏิบัติมานะคะ เคล็ดลับข้อแรกค่ะ นั่นก็คือการที่ลูกค้าบอกว่าตอนที่เกดอธิบายเรื่องของครีมกันแดด ลูกค้าใส่ใจมากๆ เพราะว่าต้องทาให้ถูกปริมาณ และถูกเวลาด้วย นั่นก็คือถ้าเป็นครีมกันแดดชนิดครีม เราจะต้องทาให้ถึง 2 ข้อนิ้วแบบนี้ แบ่งทาทีละครึ่งนะคะ เพื่อเป็นเกราะคุ้มกันถึง 2 ชั้น เพราะผิวเราเนี่ยไม่รอยหยัก เราทาพรวดๆพรวดๆรอบเดียวบางๆไม่ได้ค่ะ เพราะว่าอะไร ทำไมทาน้อยถึงไม่เห็นผล เพราะว่า SPF ข้างขวดนะคะ คุณซื้อมา SPF 50 PA บวกบวก สิ่งที่คุณจะได้ ถ้าคุณทาถึง 2 ข้อนิ้ว คุณจะได้ SPF ตามนั้น แต่ว่าถ้าเกิดทาหดลง เหลือแค่ครึ่งเดียว แน่นอน SPF ที่ได้มันก็ครึ่งเดียว แต่ถ้าจิ๋วจ้อยเลย นิดเดียวเป็นเม็ดถั่วเขียว นั่นแสดงว่ามันกันแดดไม่ได้ มัน SPF อาจจะแค่ 10 กว่าๆเอง ไม่สู้แดดเลยนะคะ ยิ่งเดือนเมษายนนี้หน้าร้อนแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณทาบาง SPF ได้ไม่ถึง กันแดดได้ไม่ยาวพอ ฝ้าที่มีมันก็เข้มขึ้นมาได้ ข้อที่ลูกค้าเนี่ยบอกว่าทาเนี่ยก็คือกันแดดเขาทาถึง 2 ข้อนิ้ว และพยายามเลยทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมง อันนี้เขาเตือนตัวเองเลยนะคะ ทุก 2-3 ชั่วโมง ปฏิบัติเลย ทากันแดดซ้ำตามที่เราแนะนำ ทำตามKETHYเลย ข้อที่2นะคะ สิ่งที่ลูกค้าทำก็คือในเรื่องของการดื่มน้ำค่ะ ปรับพฤติกรรมมาดื่มน้ำให้มากๆ งดของหวาน งดน้ำหวาน ไม่ดื่มเลยน้ำหวาน ดื่มแต่น้ำเปล่าให้ได้วันละ 2-3 ลิตร ผ่านไป1เดือนนะคะ ลูกค้าบอกผิวเนี่ยชัดเจนมากๆ ชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าทาครีมทาแป้งต่างๆ ติดดีขึ้น หน้าใสขึ้นด้วย คือผลพวงเกี่ยวกับน้ำ เพราะน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบในร่างกายเราค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมาก เวลาที่เราขาดน้ำ กินน้ำน้อย ดื่มน้ำน้อย จะเห็นเลยว่าผิวแห้ง เหี่ยว แล้วก็ทาครีมไม่ค่อยติดนะคะสิ่งที่จำเป็นเพราะว่ายิ่งหน้าร้อนน้ำในร่างกายมันก็ระเหยออกไป ถ้าคุณดื่มน้ำไม่พอ แน่นอนผิวมันก็โรย ผิวมันก็แห้งนะคะ ปรับเลยค่ะ กับข้อนี้ลูกค้าบอกว่าเขาให้ความสำคัญ เพราะว่างดเลยของหวาน เพราะว่าของหวานเนี่ยเราเคยบอกแล้วว่า น้ำตาลของหวานต่างๆเนี่ยเกิดโทษต่อร่างกาย น้ำตาลเนี่ยจะทำให้เซลล์ต่างๆ เนื้อเยื่อต่างๆ เซลล์ผิวเนี่ยมันแก่เร็วน้ำตาลทำให้แก่เร็วนะคะ และช่วงนี้โควิด-19 ด้วยเกดก็จะเน้นย้ำว่าถ้าคุณกินน้ำตาลหรือของหวานเข้าไป ก็จะทำให้เลือดเราเนี่ยเป็นกรดได้ พอเป็นกรดปุ๊บ โอเค ในเรื่องของภูมิต้านทานจะไม่ดี พอเวลาเจอไวรัสต่างๆ ภูมิต้านทานไม่ดี มันก็เข้ามาสู่ร่างกายได้ง่าย เพราะเราไม่มีภูมิคุ้มกันที่ดี ดังนั้นนอกเหนือจากการลดหวานแล้วช่วยเรื่องผิว ผิวสวยแล้วก็แก่ช้าแล้ว ยังจะช่วยในตอนนี้ยุคนี้เลยนะคะ สุขภาพเราก็จะแข็งแรงด้วยจากโควิด-19 และเคล็ดลับที่3ค่ะ ที่ลูกค้าท่านนี้บอกเลยว่าต้องทำเลยคือ มีวินัยกับตัวเอง อย่างเช่นตอนที่ทาครีมก็ต้องมีวินัยทุก 2-3 ชั่วโมง คือเขาไม่ละทิ้งเลยนะคะ ไม่เฉยกับตรงนั้นว่าช่างมัน เดี๋ยวค่อยทาผัดวันประกันพรุ่ง ไม่เลย เขาไม่ทำแบบนั้น เขามีวินัย เขาบอกว่าทุก 2-3 ชั่วโมงที่เราแนะนำก็ต้องทาตามนั้น แล้วก็ทาเซรั่มเช้าเย็น เย็นก็ต้องทาซ้ำในจุดที่มีฝ้าก็จะทำตามด้วย รวมไปถึงวินัยในการที่ดื่มน้ำ สั่งตัวเองให้ดื่มน้ำให้มาก และออกกำลังกายด้วย เพื่อเสริมให้ผิวพรรณต่างๆมันดีขึ้นด้วย คือเน้นเลยนะคะว่าดูแลตั้งแต่ภายใน ส่งผลออกมาภายนอก วินัยในการทาครีมก็สม่ำเสมอทาถูกวิธีด้วย จึงจะเห็นผล ต้องขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากๆค่ะ ที่มาแชร์เคล็ดลับ 3 ข้อนี้ลองดูนะคะ ใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่แล้วบอกว่ารู้สึกไม่เห็นผล ใช้มาหลายอย่างก็ยังไม่ใช่ เกดอยากให้เปิดใจลองใช้กับKETHYดู บวกกับการดูแลผิวอย่างถูกวิธี ดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วย ก็จะเห็นผลเลยว่าผิวเปลี่ยนแปลงได้จริง หลายคนถ้าถามว่าฝ้าเมื่อไหร่จะจางถ้าใช้แล้ว จริงๆต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมต่างๆของเราด้วย เช่น การทาครีมสม่ำเสมอไหม ออกไปเจอแดดจัดบ่อยหรือเปล่าโดยที่ไม่ได้ทากันแดด หรือว่าในเรื่องของวินัยนะคะในการทาซ้ำมีไหม ในเรื่องของการดื่มน้ำคุณดื่มมากพอหรือเปล่าตามที่เราแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างประกอบกันนะคะทำให้ฝ้าของคุณเนี่ยเห็นผลจางลงไวช้าต่างกัน ซึ่งเราจะระบุไม่ได้ เพราะว่าของเราเนี่ยไม่ใช่สารกัดลอกไม่ได้ยานะคะ ว่าลอกไปปุ๊บทุกคนจะเห็นผลใน 3 วัน 7 วันจะไม่ใช่อย่างนั้น ดังนั้นต้องอดทนค่ะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยฟื้นฟูแข็งแรงฝ้าจางอย่างปลอดภัย ตรงนี้จะอยู่กับเราระยะยาวกว่านะคะ ผิวที่ดี พออยู่ระยะยาวคุณก็มีความสุขว่าไม่ต้องเสียสตางค์มาก ไม่ต้องปวดหัวกับผิวที่พัง ไม่ต้องมานั่งคอยตามแก้ตามรักษา ซึ่งมันจะต้องเสียเงินเยอะกว่าการป้องกันค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะ และชุดดูแลฝ้าที่ลูกค้าท่านนี้ใช้มีแค่ 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนเท่านั้นที่เราอยากแนะนำด้วยใจ เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของทาเซรั่มเลยตัวนี้แบบเด็ดมากๆ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากKETHYที่มี 10 สารสกัดพรีเมียม ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยเติมน้ำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นอิ่มน้ำ เปล่งปลั่งขึ้น นอกเหนือจากการที่เราเนี่ยดื่มน้ำและช่วยภายใน ตัวเซรั่มตัวนี้ยังช่วยเติมน้ำจากภายนอกด้วย ทาเซรั่มไปปุ๊บ มันจะซึมไวมากๆนะคะ คนที่เคยมีผิวแห้งกร้าน ทาครีมไม่ติด อยากให้ลองมาใช้เซรั่มค่ะ เพราะว่าเนื้อสัมผัสของเขามันจะเบาแล้วก็เข้าผิวได้หมดเลย เพราะมีสารผลักวิตามิน ทำให้ไม่เหนียวไม่กองอยู่ข้างนอกนะคะ พอทาไปปุ๊บ feeling แรกฟึบเลย มันเข้าไปหมดเลย รวมไปถึงยกกระชับด้วย ลดอาการแสบแดงแสบกร้าน หรือว่าออกแดดแสบแดงที่เคยเจอกับการใช้ครีมมีสาร ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ เซรั่มตัวนี้ใช้เช้าเย็น เช้าทาบางๆตามด้วยกันแดด และตอนเย็นต้องล้างเมคอัพออกหมดค่ะด้วย cleansing แล้วก็ทำความสะอาดด้วยสบู่เสร็จปุ๊บ เราก็จะทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบ2ทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระนะคะ ตัวต่อมาที่จะแนะนำก็คือจะเป็น BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้เป็น Physical Sunscreen นะคะ ที่มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสงค่ะ หลายคนถามว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหม ตัวนี้เหมาะเลยนะคะ เพราะว่าคนผิวแพ้ง่ายควรใช้ Physical Sunscreen เพราะมีแร่ไทเทเนียมหรือซิงค์ไดออกไซด์เนี่ยทำให้ผิวของเขาไม่แพ้ง่ายค่ะ กับขนาดใหญ่บึ้มที่เราให้อย่างนี้ เพราะว่าวิธีทาเมื่อกี้บอกแล้วตั้ง2ข้อนิ้วแถมทาซ้ำๆๆๆอย่างนี้ ถ้าให้จิ๋วๆจ้อยๆหลอดนิดเดียวแป๊บเดียวก็หมด คุณก็จะทาไม่เห็นผล เราให้กันแบบนี้ 100 กรัมนะคะ ทาได้ทั้งหน้าทั้งคอทั้งแขนเลยเดือนนึงเลยค่ะ กว่าจะหมด ตัวสุดท้ายนะคะ ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึง ด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจากKETHYที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง ตัวนี้จะมีฟองนุ่มๆจากน้ำมันธรรมชาติค่ะ รวมไปถึงสมุนไพรว่านนางคำไพลลิ้นทะเลแล้วก็น้ำผึ้งที่ช่วยเรื่องของลดสิวลดฝ้าแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วย ชุดนี้นะคะจะมี 3 ชิ้นแบบนี้ค่ะ มีเซรั่ม มีตัวสบู่แล้วก็กันแดดนะคะ ในราคาพิเศษเพียง 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทย ตอนนี้มีโปรพิเศษนะคะ จัดชุดนี้หรือซื้อสินค้าKETHYครบ 1,000 บาทขึ้นไป เราจัดแถมเป็นแมสผ้าค่ะ แบบนี้เลย มีจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้ก็คือด่วนเลยหมดไวมากๆ เพราะว่าหลายที่ก็เริ่มหาแมสหรือว่าหน้ากากเนี่ยไม่ได้แล้ว เราเองก็เลยห่วงใยทั้งเรื่องของผิวด้วย เรื่องของฝ้าด้วย เรื่องของสุขภาพด้วย ก็จะจัดแถมไปนะคะ เป็นหน้ากากผ้าข้างในสามารถจะสอดเป็นผ้ากรองไส้กรองลงไปได้ด้วย แถมไปเลยถ้าซื้อชุดดูแลฝ้าของKETHYชุดนี้ หรือซื้อครบ 1,000 บาทขึ้นไปนะคะ ด้วยความห่วงใยจากKETHYฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษาKETHYนะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณมากค่ะ